ดีเกิน
มาดูอีกคนนึงไหมล่ะคุณแรมโบ้ค่ะ
แรมโบ้ว่ายังไงครับ
ดร. เสกสกลบอกวันนี้บอกว่าหากฝ่ายค้านนะจะยื่นปปช.ไต่สวนก็เป็นสิทธิที่สามารถทำได้คุณผู้ชมและตนเองขอบอกว่าฝ่ายค้านเนี่ยไม่ควรเล่นการเมืองเกินไปนะในขณะที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤตเพราะมั่นใจว่าประชาชนเนี่ยไม่เอาด้วยอย่างแน่นอนคุณแรมโบ้บอกสุดท้ายอาจจะได้เป็นฝ่ายค้านตลอดไประวังไว้เถอะและการที่เรียกร้องให้คนทำงานอย่างนายกลาออกขอให้ฝ่ายค้านย้อนดูตัวเองด้วยว่าได้ทำอะไรไปบ้างซึ่งหากจะเทียบก็เทียบไม่ติดเลยครับกับการที่นายกเนี่ยเป็นรัฐบาลไหนๆก็นายกก็ทำงานหนักบุคลากรทางการแพทย์เขาก็ทำงานหนักนะคะทุกคนช่วยเหลือกันอยู่ขณะนี้ทิ้งท้ายคุณแรมโบ้บอกแบบนี้ว่าฝ่ายค้านทุกวันนี้เนี่ยมันน่าเบื่อหน่ายนะชอบทำตามใบสั่งไม่ได้สงสารประเทศชาติประชาชนอยู่ในภาวะวิกฤตอย่าได้คิดเอาแต่ผลประโยชน์ส่วนตัวเป็นหลักหัดคิดถึงผลประโยชน์ประชาชนบ้างหรือว่าอยากให้คนโกงบ้านโกงเมืองกลับมามีอำนาจอีกครั้งบ้านเมืองจะขออนุญาตอ่านเขาใช้คำนี้บ้านเมืองจะฉิบหายเหมือนในอดีตสมองคนเหล่านี้ไม่มีคุณค่าอะไรเลยแก่เกินแกงแก่เพราะอยู่นานจริงๆอ่ะอันนี้ก็โต้กันมันเดือดค่ะ
นะ แต่ละคำนะครับ คุณสุภชัยใจสมุทรสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยวันก่อนที่พูดถึงเรื่องการบริหารงานในสบคที่ตัดสาธารณสุขของคุณอนุ